ถ้าเราพูดถึงดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับโลก เพื่อนๆจะนึกถึงดาวอะไรครับ ถ้าอยู่ในระบบสุริยะของเรา เราต่างก็จะนึกถึงดาวศุกร์กันใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยู่นอกระบบสุริยะของเรา ในการค้นพบก็อาจจะมีมากกว่า หนึ่งพัน ดวง ซึ่งเราจะมาพูดถึงดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับโลก และยังอยู่ในเขตอาศัยได้แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงดวงดาว เราจะพูดถึงกล้องโทรทรรศน์ที่เอาไว้ใช้ค้นหาดาวเคราะห์คล้ายโลก ซึ่งก็จะเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์นะครับ จะเป็นของนาซาส่งไป กล้องเคปเลอร์ตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับ เขามีชื่อว่าโยฮันเนสเคปเลอร์ กล้องอวกาศเคปเลอร์ถูกส่งขึ้นไปเมื่อ เจ็ด มีนา ปี สองพันเก้า และได้ค้นหาดวงดาวมามากกว่า เก้า ปี หลังจากนั้นเชื้อเพลิงก็หมดลง นาซาจึงได้ปลดระวางภารกิจในวันที่ สาม ตุลาปี สองพันสิบแปด กล้องโทรทรรศน์นี้มีหน้าที่ค้นหาดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับโลกที่โคจรอยู่ในเขตอาศัยได้ ซึ่งก็ได้พบดาวฤกษ์หลายพันดวงในทางช้างเผือก อุปกรณ์ที่ติดไปด้วยจะมีเครื่องวัดความเข้มของแสงที่ตรวจสอบความสว่างของดาวฤกษ์จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดวง จากนั้นกล้องจะส่งข้อมูลกลับมาที่โลก ในภารกิจ เก้า ปีนะครับ มีการค้นพบดาวฤกษ์มากกว่า ห้าแสนสามหมื่นห้าร้อยหก ดาว ซึ่งก็ค้นพบดาวเคราะห์มากถึง สองพันหกร้อยหกสิบสอง ดวงดาวดวงแรกนะครับ เคปเลอร์ หกสิบเก้า ซี ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์นอกระบบซูเปอร์เอิร์ธที่ได้รับการยืนยันไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่มากกว่าโลก ที่โคจรรอบดาวฤกษ์แคระเหลือง มีระยะทางห่างจากโลกประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ปีแสง ถูกค้นพบโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ และเป็นการค้นพบครั้งแรกของดาวเคราะห์ที่ได้รับการประกาศเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันสิบสาม และได้ยืนยันประกาศเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบสาม เคปเลอร์ หกสิบเก้า ซี ในช่วงเวลานั้นถือเป็นการค้นพบที่น่าทึ่ง เพราะเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายโลก ส่วนดาวแคระเหลืองก็คือเคปเลอร์ หกสิบเก้า ขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงแรกผมออกเสียงผิด เคปเลอร์ หกสิบเก้า จะอยู่ห่างจากโลกประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ปีแสง กล้องโทรทรรศน์เคปเลอร์ได้ค้นพบในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบสาม โดยที่เคปเลอร์ หกสิบเก้า จะเป็นดาวฤกษ์นะครับ ดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงต่อมาก็คือเคปเลอร์ สิบ บี เป็นดาวเคราะห์แรกที่ได้รับการยืนยันการค้นพบนอกระบบสุริยะ ค้นพบหลังจากที่กล้องเคปเลอร์ทำภารกิจได้หลายเดือน ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ มีการประกาศเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันสิบเอ็ด เคปเลอร์ สิบ บี มีมวลระหว่าง สามจุดสาม และ ห้าจุดเจ็ด เท่ามวลโลก และรัศมีของโลกเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ เท่า ดาวเคราะห์เคปเลอร์ สิบ บี จะอยู่ใกล้กับดาวเคราะห์เคปเลอร์ สิบ นะครับ และการยืนยันของดาวเคราะห์ดวงนี้มาจากการตรวจวัดจากหอดูดาว ดับเบิลยู เอ็ม ตั้งอยู่ที่รัฐฮาวาย ส่วนดาวเคราะห์ดวงต่อมาสำหรับผมน่าสนใจมาก ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เป็นดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกที่ได้รับยืนยันการค้นพบโดยกล้องเคปเลอร์ของนาซานะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเขตอาศัยได้ และดาวเคราะห์ดวงนี้ยังโคจรรอบดาวฤกษ์ที่มีลักษณะเหมือนกับดวงอาทิตย์ ระยะทางห่างจากโลกประมาณ ห หกร้อยสามสิบห้า ปีแสง ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในวันที่ สาม ของการปฏิบัติการของกล้องเคปเลอร์ในปี สองพันเก้า และได้รับการประกาศขึ้นในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ดาวเคราะห์ดวงต่อมามีชื่อว่า Kepler หกสิบเอ็ด บี นะครับ เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะซูเปอร์เอิร์ธที่โคจรอยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์เคปเลอร์หกสิบเอ็ด ค้นพบโดยยานอวกาศเคปเลอร์ที่ได้เคลื่อนผ่านไป อยู่ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีแสง อยู่ในกลุ่มดาวหงส์นะครับ ดาวเคราะห์ดวงต่อมาแทปพิส หนึ่ง อี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์หินนอกระบบ มีขนาดเกือบเท่าโลกเลยนะครับ และโคจรในเขตอาศัยได้รอบดาวฤกษ์ แต่เป็นดาวฤกษ์แคระเย็นนะครับ โดยจะอยู่ห่างโลกไปประมาณ สี่สิบ ปีแสง และเป็นหนึ่งในเจ็ดดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ถูกค้นพบใหม่ ถูกพบโดยการส่องดู ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้ถือว่าอยู่ในเขตอาศัยได้เทปพิส หนึ่ง อี มีมวลรัศมีแรงโน้มถ่วง และอุณหภูมิ รวมถึงการแผ่รังสีที่คล้ายกับโลก และมีการยืนยันว่ามีชั้นบรรยากาศคล้ายกับดาวเคราะห์หินในระบบสุริยะ นักวิจัยมั่นใจว่าดาวเคราะห์นอกระบบทั้งเจ็ดในระบบดาว เทปพิส หนึ่ง อี เป็นดาวเคราะห์มหาสมุทร มีลักษณะคล้ายโลกมากที่สุด รวมถึงการศึกษาเกี่ยวกับการอยู่อาศัยมากที่สุด เทปพิส หนึ่ง อี เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ มีความเป็นไปได้ต่อการอยู่อาศัยมากที่สุด เท่าที่มีการค้นพบดาวเคราะห์ดวงต่อมาเทปพิส หนึ่ง เอฟ เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่คล้ายโลก ซึ่งก็โคจรอยู่ในเขตอาศัยได้ของดาวฤกษ์แคเย็น อยู่ห่างจากโลกไป สามสิบเก้า ปีแสง เทปพิส หนึ่ง เอฟ นะครับ เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีลักษณะคล้ายกับโลก ซึ่งมีมวลและรัศมีใกล้เคียงกับโลก รวมถึงอุณหภูมิที่ใกล้เคียง แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ ในพื้นผิวรอบๆ จะประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าโลก ส่วนดาวฤกษ์ของเทปพิส หนึ่ง เอฟ มีอายุอย่างน้อย ห้าร้อย ล้านปีซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ จะโคจรดาวฤกษ์ที่มีระยะเวลาประมาณ เก้าจุดสองศูนย์หก วัน มีรัศมีวงโคจรประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด เท่าของโลก ดาวเคราะห์ดวงนี้อาจจะมีน้ำอยู่ด้วย เราจะทำความเข้าใจกับเขตอาศัยได้นะครับ เขตอาศัยได้ทางดาราศาสตร์ หมายถึงเป็นย่านหนึ่งในอวกาศที่ซึ่งดาวเคราะห์คล้ายโลกสามารถดำรงน้ำในสถานะของเหลวได้ ที่จะอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์นะครับซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตคล้ายกับสิ่งมีชีวิตบนโลก เขตอาศัยได้เป็นจุดต่างกันระหว่างสองเขตที่ต่างก็สามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตได้ หนึ่ง ก็คือภายในระบบดาวเคราะห์ สอง ภายในดาราจักรและดาวเคราะห์ รวมถึงดวงจันทร์บริวารของมัน ในเขตนี้มีโอกาสมากที่จะเป็นแหล่งอาศัยของมนุษย์ได้ และมีความเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีลักษณะกับมนุษย์อาศัยอยู่ที่นั่นความสำคัญของเขตอาศัยได้ก็คือดาวฤกษ์นะครับ เพราะมีอิทธิพลต่อการดำรงของสิ่งมีชีวิตที่มีคาร์บอนเป็นพื้นฐาน ซึ่งจะทำให้เราสับสนกับดาวเคราะห์ที่อาศัยได้ เพราะว่ามันเป็นเส้นบางๆที่กั้นอยู่อะเพื่อนๆ เพราะว่ามันทำให้เราสับสนได้ ผมเองก็ยังงงเลยตอนแรก โอเคครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ เพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะ และเราค่อยเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ